ไม่รู้ว่าใครจะมองว่าแบบว่า อาจจะมีคำถามในหัวว่าหนูมาทำไมอะไรเงี้ยแต่ถ้าหนูจะตอบหนูก็จะบอกว่าก็หนูมาทำในสิ่งที่หนูรัก แล้วหนูก็ไม่ได้แบกอะไรมา หนูก็คือส้มโอเด็กธรรมดาคนหนึ่งที่รักการร้องเพลงแล้วก็อยากมาพิสูจน์
ตั้งแต่อ้ายจำความได้ก็เห็นพ่อแม่ต้องทุกข์ยาก เพิ่นเลยบอกให้เราเรียนหนังสือให้สูงสูงสิ
น้ำมันที่ไม่ร้อน ทอดอะไรก็ไม่สุก เฉกเช่นความพยายามที่ไม่สุด จะทำอะไรก็ไม่สำเร็จ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องนะครับ ลุงป้าน้าอา พ่อตู้แม่ตู้ทุกๆคนนะครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับผม หลงจ๋าไทบ้าน Channel คนเก่าคนเดิมนะครับ มื้อนี้ผมก็มีเมนูดีๆนะครับ มาแนะนำพ่อพี่น้องอีกเช่นเคยนะครับ เมนูสำหรับมื้อนี้ก็เป็นก้อยขมกับต้มแซ่บนะครับ ได้มาจากตลาดนะครับ ก้อยขมนะครับ ใส่บีนะครับ ใส่หัวหอมพร้อมครับ นี่ครับต้มแซ่บ ราดพริกผงลงไปอีกนะครับ ดับคาวนะครับ ผักกะสิมีครับ นี่ครับผักห่ม สปอนเซอร์หลักของเราครับ บักเขือครับ ต้องมาทุกคลิปคือเก่าหั่นล่ะ ตกแต่งบักเขือเทศแล้วก็ผักกาดหิ่นนะครับ นี่ แนวขาดบ่ได้ครับ ต้องมานำกัน ข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็ค่ำๆคือเก่าครับ เลิกโรงเรียนก็ค่ำแล้วนะครับ ใกล้ 5 โมงก็แวะตลาดนะครับ ได้ก้อยขมกับต้มแซ่บนะครับ นี่ครับ ทั้งปอดทั้งเอ็น ร้อยแก้วพร้อมนะครับ แล้วก็ทั้งไส้มันพร้อม หลายอย่างนี่ครับ ถ้าพ่อพี่น้องนะครับ อยากก้อยขมกับต้มแซ่บมาแล้วก็ไปแซ่บกันเลยครับ คำแรกนะครับ ขอคุยก้อยขมกันก่อนครับ บ่ได้กินโดนแล้วครับ ผมก็เป็นคนที่แบบบ่กินดิบพร้อมนะ ขมอำลำครับ ต้มแซ่บก็เผ็ดขมพร้อม นี่ครับ เอ็นมัน เผ็ดนัวพร้อมครับลาบเนื้อ เผ็ดนัว แต่บางตอนเพิ่นก็ฟักบ่แหลกปานใดนะครับ ต้มแซ่บนี่เปื่อยดีดีครับ ทั้งเครื่องในทั้งเนื้อทั้งเอ็นมันน่ะ นี่ครับ เนื้อ มาเด้อครับพี่น้องครับ ก้อยขมกับต้มแซ่บนำกัน ขมดีอีหลีครับต้มแซ่บนี่ ถ้าถามผมนะครับ ผมกินดิบบ่นะครับ แต่ก่อนก็กินอยู่นะครับลาบเนื้อดิบก็ด แต่เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้กินนะครับ กินแต่สุก กินสุกอย่างเดียวนะครับตอนนี้ก็ด ซดคำใหญ่ใหญ่นะครับ แต่ก่อนนี่กินแซ่บแฮงครับลาบเนื้อดิบเนื้อ ตอน ช่วงน้อยน้อยครับช่วงประมาณ ป.5 ป.6 ครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ได้กินแล้ว ว่าก็เป็นการกินแบบ ก้อยขมแบบในรอบหลายปีนะครับ โดนกินเที่ย ผมโรยพริกผงแบบ ตัดคาวพร้อมครับ มันสิคาวจักหน่อยครับ ต้มแซ่บครับ แสบคอจักหน่อยครับซดไปมื้อนึงพริกเข้าคออีก แบบ ก้อยขมนี่มีความเผ็ด แบบไทบ้านไทบ้านนี่ครับขมแบบไทบ้านไทบ้าน ขมคักขมแน่นะ กินน้ำหลายบ่แม่นหยังครับพริกมันเข้าคอมันเผ็ด ขออภัยครับ อีกจักคำครับ ก้อยขมกับต้มแซ่บมื้อนี้ก็ถือว่าแซ่บคักแซ่บแน่นะครับ กินในรอบสิว่าหลายสิบปีก็ได้นะครับ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ซัดกินเกือบเบิดนะครับ ผมก็กินได้แค่นี้นะครับ ถ้าว่าพี่น้องนะครับมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องหลงจ๋าไทบ้าน Channel นำเด้อครับ ขอบคุณครับ